สวัสดีครับ Sakana San นะครับ วันนี้เราจะมาสาธิตการทำท่อดูดน้ำสำหรับเปลี่ยนน้ำตู้ปลากันนะครับ หลังจากที่สอนวิธีการเปลี่ยนน้ำแบบเราไม่ต้องเอาปากดูดไปแล้วเนาะ วันนี้ก็จะมารีวิววิธีการเปลี่ยนน้ำแบบง่ายๆอีกหนึ่งอย่างให้ทุกคนดูนะครับ เดี๋ยวไปดู ขั้นตอนการทำไอ้เจ้าท่อตัวนี้กันได้เลยนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ เราจะมาเริ่มทำตัวท่อกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่ม อันนี้เราจะตัดส่วนท่อที่ยื่นลงไปในน้ำก่อนนะครับ ก็ผมจะใช้ประมาณ สามสิบห้า เซนนะ เพราะว่าตู้ที่บ้านส่วนมากจะอยู่ประมาณสูงประมาณ หกสิบ หกสิบ เซนนะครับ หรือ ยี่สิบสี่ นิ้ว ก็เวลาเราจะเปลี่ยนน้ำเราก็เปลี่ยนน้ำแค่ครึ่งตู้เนาะ ส่วนมากก็ไม่ได้เปลี่ยนลงไปจากเท่าไหร่นะครับ ก็ใช้กรรไกรตัด ก็คานตู้ คานตู้ที่บ้านจะอยู่ประมาณ สิบสอง เซนนะครับ ก็เผื่อไว้นิดนึงแล้วกันเนาะเผื่อนิดๆหน่อยๆ อันนี้เป็นท่อน ท่อนที่พาดกลางตู้นะ แล้วก็ท่อนที่มาเข้าวาล์วกันย้อนนะครับ ตัววาล์วอันนี้จะเป็นตัวช่วยทำการลักน้ำให้ง่ายขึ้นนะครับก็ประมาณสัก ยี่สิบ เซนแล้วกัน ประมาณนี้ ยี่สิบ เซน แล้วก็อีกสัก สิบเซนเอาไว้ต่อกับ ตัว ตัวเข้าสายยางนี้นะ ก็ตัวท่อนี้นะครับ ผมจะไม่ได้ทากาวนะ ผมจะก็ใส่กับตัวฟุตวาลอันนี้เอามาดัดแปลงนะครับ เป็นตะแกรงกัน ก็ใส่กับข้องออันนี้ ตัวนี้ผมจะยังไม่ใส่ กาวนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อจะดัดแปลงนะครับ พอดีอะไหล่หมดนะครับ ก็เลย ตัวข้องอ สี่สิบห้า หมดก็เลยยังไม่ได้ทำอีกแบบให้ดูนะครับ มีกาวเหลือไหมเนี่ย กาว กาวทาท่อมีนิดนึง โอเค ถ้าจะติดกับเดินท่อน้ำท่อปั๊มน้ำนะครับ น่าต้องใช้กาวที่มันสภาพดีกว่านี้นะ อันนี้กาวมันเริ่มไม่ค่อยนี่แล้ว แต่เราไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ เพราะว่าเราทำเป็นท่อเปลี่ยนน้ำนะครับ ไม่ได้ซีเรียสมาก ถ้าเป็นท่อเดินน้ำขึ้นนะครับ กาวต้องเหลวกว่านี้นะ อันนี้เริ่มไอ้นี่แล้ว มันจะหมด มันจะหมดกระปุกแล้วไง ใช้นาน ดูให้ตรงนะฮะ อืม ก็จะออกมาแนวนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวหยิบผิด เอาจริงๆคือไม่ทากาวก็ได้นะ แต่ เอาไว้กับอันนี้ทาเพราะว่ากันอุบิเหตุนะครับ มันอาจจะมีอุบิเหตุ หลุด หลุดกลางอากาศ ฉะนั้น ทาไว้ดีกว่า อันนี้ก็ เป็นข้อไอ้นี่นะ เราจะทากาวแค่นี้ มีเทปพันประปานิดนึงนะครับ พันตัว ตัวเข้าสายยางหน่อย พันไม่ต้องเยอะไม่ต้องหนามาก การเปลี่ยนน้ำเราถ้าเราทำไอตัวข้อข้องอเปลี่ยนน้ำเนี่ยมันจะช่วยเวลาเราเปลี่ยนน้ำนี่มันจะสบายขึ้นเยอะ มากเลย เดี๋ยวนะ เกี่ยวมันโอเคแล้วใช่ไหม อืม อันนี้ก็ส่วนประกอบสุดท้ายนะครับสายยางเราก็เตรียมไว้นะครับว่าเราจะไปทิ้งตรงไหน ตู้เราห่างจากจุดทิ้งน้ำแค่ไหนเราก็เอาสายยางประมาณนั้นนะครับ หรือจะเผื่อบ้างนิดหน่อยก็ แล้วแต่สะดวกนะครับ แล้วก็เอาแหวนรัดไว้เนาะจะได้ไม่หลุด อ่ะแน่นแล้วนะ โอเค แล้วเดี๋ยวเรา จะไปสาธิตการใช้นะครับ ตอนที่ มันแห้งแล้วนะครับ ก็กาวตัวนี้แห้งไวนะครับ เดี๋ยวก็ไม่นานก็แห้งแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดู หลังจากเราดูวิธีการทำขั้นตอนของเจ้าท่องออันนี้แล้วนะครับ ก็ตอนนี้เอาปลายสายไปหย่อนในท่อหรือว่าสวนของ ทุกคนได้เลยนะครับ เวลาเราจะเปลี่ยนน้ำอันนี้นะ เดี๋ยวผมจะสาธิตการทำกาลักน้ำให้ดู ทำจากท่อนี้มันไม่ยาก เดี๋ยวสายยางมันพันกันนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ขอเวลาจัดการแป๊บหนึ่ง ก็ อันดับแรกเลยนะครับ เปิดฝาตู้ หย่อน หย่อนท่อเข้าไปนะครับ ให้น้ำมันเข้ามาในท่อ แล้วเราก็ ปิดวาล์ว แล้วก็ ยกท่อขึ้นมาเนาะ แล้วเราก็เปิดวาล์ว เนี่ยน้ำก็ไหลไปแล้วเนี่ย ง่าย ง่ายเลยเห็นปะ <laughs> แต่ว่า อันนี้ผมทำไว้ให้มันเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนท่อเปลี่ยนขนาดได้นะ เผื่อแบบเวลาเราจะลงไปดูพื้นตู้อย่างเงี้ย เราก็อาจจะเอาข้อ สี่สิบห้า มาแทนนะครับ แล้วก็ติดท่อที่มันยาวขึ้น นิดนึงนะฮะ ผมก็เลยไม่ได้ทากาวอันนั้นไว้นะครับ แต่ช่วงนี้แนะนำให้ทากาวไว้นะครับ เพราะว่าเกิด เกิดอุบัติเหตุขึ้นมามันร่วง หรือว่ามันหลุดตอน ข้างนอกตู้อะไรอย่างเงี้ย น้ำมันจะท่วมบ้านเอาไง ก็เลย ก็มีเฉพาะท่อด้านในตู้นะครับ ที่ไม่ได้ทากาวนะฮะ แล้วเวลาเราจะไปตู้อื่นนะ สมมตินะว่าเราจะไปเปลี่ยนน้ำตู้อื่น เดี๋ยว สมมุตินะ เดี๋ยวทำให้ดู จะมาเปลี่ยนตู้นี้นะครับ เราก็ไม่ต้องทำอะไรมาก ปิดวาล์ว ให้น้ำมันค้างอยู่ในสายนี่นะ แล้วเราก็ เอามันมาใส่ตู้ล่างเลย แล้วเราก็เปิดวาล์วต่อ อาจจะต้องขยับสายช่วยนิดนึง มันก็กาลักน้ำต่อให้เลยนะครับ ถ้าตู้ที่มันต่ำกว่าตู้ ตู้ที่มันต่ำกว่าน้ำจะไหลไหลช้ากว่าหน่อยนะ ก็เรื่องปกติของกาลักน้ำนะ ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ ถ้าเราจะเอากลับไปที่ตู้บน เราก็ปิดวาล์วชึบ อุ้ยโทษทีเตะ น้ำก็ไหลออกไปแล้ว ง่ายนะครับทำไม่ยากเลยนะครับ เปลี่ยนน้ำไม่ยากเลยนะครับ แบบนี้สำสำหรับคนที่มีตู้เยอะๆนะครับ ก็การทำข้องอแบบนี้ก็ดีนะ มันก็ช่วยอำนวยความสะดวกให้เรานะครับ สะดวกมากๆเลยนะฮะ เป็นเป็นไงบ้างครับ มันไม่ยากนะ ถ้าจริงๆนะทำทำเองได้นะ ไม่เป็นไร ไม่ไม่ได้ยาก อันนี้ท่อนะครับ ซื้อมาจาก วาล์วสีเทานะครับ ซื้อมาจาก Shopee นะครับ ส่วนท่อขาวเนี่ยจะหาซื้อยากนิดนึงนะฮะ ต้องไปหาตามพวกร้านที่เขายังรับของท่อน้ำไทยนะครับ ถ้าของ เอส ซี จี มันจะเป็นท่อไฟนะครับ มันไม่ได้เป็นท่อประปานะฮะ ของ เอส ซี จี มันจะมีแต่สีฟ้านะครับ ถ้าของร้านใหญ่ๆที่เขายังรับท่อน้ำไทยนะฮะ มันก็จะมีท่อประปาสีขาวขายอยู่นะครับ ก็ ผมก็ไม่รู้ว่าร้าน ร้านไหนมีมั่งอ่ะ ก็ต้องลองลองลองถามดูนะครับ แต่แถวบ้านนี่ยังมีขายอยู่ก็ เลยเอามาทำนะครับ เป็นไงบ้างครับกับการทำข้องอเปลี่ยนน้ำนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ขอแค่เป็นตู้ที่มันอยู่สูง ไม่ได้ไม่ได้ราบติดพื้นอะถึงราบติดพื้นก็ถ้าตู้มันสูงก็ยังพอกาลักน้ำลงเนาะ ถ้าตู้หลายๆใบอย่างเงี้ยมันก็สะดวก ยกไปยกมาได้เลยนะครับ ก็วันนี้ก็คลิปการ สอนการทำข้องอเปลี่ยนน้ำนะครับ ก็จบลงแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ แชร์ไปเพื่อนๆดูกันก็ดีนะครับ เพราะว่ามันจะได้ช่วยการเปลี่ยนน้ำของเราให้มันง่ายขึ้นนะครับ ก็ใช้ได้ทุกตู้นะครับ ก็ถ้าเป็นพวกตู้ปลาเล็กหรือตู้ไม้น้ำนะครับ อาจจะเอาตะแกรงที่มันเล็กกว่านี้นะครับ อันนี้เอามาสาธิตของตู้ปลาใหญ่ก็เลยใช้ตะแกรงแบบนี้ไปก่อนนะครับ ถ้าเป็นพวกตู้ปลาเล็กก็ใช้เล็กกว่านี้นะฮะ ก็ใช้ง่ายเลยนะครับ ไม่ยาก วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ